วัสดีครับอีกคือช่องอะไรสาวนุ่นดั้มซิ่งนะครับ
ลองดู
<laughs> เดี๋ยวมันต้องปรับเลนเนี่ยถึงมันจะเห็น
ถูกใจคนชอบกิน
<laughs> นี่ก็มาที่ร้าน
อืม
ยำเม่ย้อยนะครับ
แต่วันนี้ไม่ได้เปิด
หรือว่าร้าน Green Wedding นะครับ
อร่อยมาก
วันนี้ไม่ได้เปิดร้านแต่ว่า
ทำให้คนพิเศษไง
ก็ให้ ให้
เอ้ย
อืม
สาวนุ่นกับ น้องนนท์มาทานนะคะ
<laughs>
อร่อยมาก ถ้าใครที่ดูคลิปก็น่าจะจำได้นะคะว่า แม่เคยไปจัดเอ่อฉากงานมั่นให้นะคะทุกคน
ฉันงานมั่นให้
สวยมากถูกใจมากฉากงานมั่น
เป็นอัน ก็คืออันนี้มันจะเป็นก็คือที่ร้านมันจะมีน้ำยำสามอย่างนี้แหละก็คือ อันนี้อีกอย่างหนึ่งอันนี้อย่างหนึ่งอันนี้อย่างหนึ่งก็คือรสชาติก็จะ แต่คนละเรื่อง
แต่เนี้ยใครที่แบบไม่ค่อยชอบกินปลาร้า อันเนี้ยแนะนำเลย
อืมอันนี้ไหม
หนูว่า มัน อร่อย
ไม่อีตัวนี้ก็ไม่ไม่มีกลิ่นปลาร้านะ
ใช่
เนาะ
แต่ใครที่ไม่ชอบแรงๆหนูว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยอร่อยมันเหมือนน้ำยำที่ไม่ได้ใส่ปลาร้ามันแบบ ถ้าคนไม่กินปลาร้านะ นี่มีถั่วด้วย ชอบอันเนี้ย
มันต้องกัดกับไอ้นี่
หนูกินผักหนูกินผักไม่
มันถึงจะเข้ากันก็คืออีตัวนี้มัน
ลองกัดดูเร็ว
มันจะทำให้หวานไง
อร่อย
เร็วลองกัดดู
ลองนิดนึง
อืม
เอ้ย กินผักเลย
ใช่ไหม น้ำ
อร่อย
ก็คือกินยำเสร็จแล้วก็กินอันนี้
อืม
ตามมันก็จะหวาน
อร่อย อันนี้อร่อย
อืม
คนไม่กินปลาร้าได้แต่นั่งถ่ายคลิป
เอาถ่ายคลิปด้วยล่ะ อร่อยกินแล้วอ่ะเนี่ยมัน
ก็คุยกับน้องนะเดี๋ยว จะได้โทรไป
มันแบบ แซ่บอะแต่กินไปรู้สึก
ฮะ
ไม่กินเผ็ดไง
เอากิน อร่อย มันไม่ค่อยอันนี้กินดู
<laughs> ไม่เอามะม่วง
<laughs>
ไม่กินปลาร้าเลยใช่ไหม
ไม่กินแบบไม่กิน้เลย
โอ
มีแต่เนื้อ
เป็นคนอีสานแต่ไม่กินปลาร้า
มีแต่เนื้อกินแบบ
ใช่ไหม
เวลาสั่งเนี้ยจะแบบว่า เอาปูตำปูม้าน้ำปลาร้าแบบนัวๆอย่างเงี้ยอืมอร่อย
เออ เออ
ดู อืม
อืม
เรามาแบบชิลมากเลยอะใส่เกงขาสั้นเดียว
ก็ไม่คิดว่าจะออกมาเนาะ
อืมคิดว่ามาแค่แป๊บเดียวคิดว่าจะไปตอนบ่ายกะว่าแบบกลับไปก็ทันพอดีอะไรอย่างเงี้ย อ้วน อืม
ติดปากเออ
อร่อย
อันนี้ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยกินนี่ดูบ้างสิกินเป็นไหม
เป็น แต่จะกินอันเนี้ยมันอร่อยอะ
อันนี้เดี๋ยวต้องขอกินเยอะจริง
กินนี้ด้วยวะ
ใช่ไหมกัดอันนี้เข้าไปแล้วมันก็จะหวานอยู่ในอยู่ในปากเนาะ
อืม
วันนี้ครับ เออ กินอันนี้ไม่เป็นนะ
กินเป็น
เอาแล้วมันไม่กินอ่ะ
มา
อันนี้เดี๋ยวพี่ขอพี่ขอพี่ขอแยกเด้อเออเพราะว่าพี่จะขออัดด้วย
เราก็ชิมดู อ๋อครับ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเสิร์ฟให้
<laughs> กินน้ำมา ก็มาแบบ รีบๆเนาะ
มาแบบไม่ได้ตั้งใจ
หนูก็มาแบบชิวๆอ่ะหนูแบบไม่ชอบแต่งตัวแล้วอะทุกวันนี้
เออ
ใครที่ชอบกินเผ็ดไง โอ้ยแซ่บ เรากินเผ็ดไม่ได้ไงเราก็กินได้นิดเดียว
<laughs> เอาอีกเอาให้หมดเลยเดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ยกินยัง
กินแล้ว
กินอีก กินหอยอ่ะ
ทำไมต้องกินหอย
ก็กิน เดี๋ยวกินให้ดูหน่อยวะยังไม่ได้ถ่ายนี่เลย
ไม่ ไม่
เร็ว
นี่ไง กินทั้งเปลือกเนี่ย
ดูกันนะครับ ต้องใส่แบบมะม่วงอะไรด้วยนะเนี่ย
มันหอมด้วย
อืม เข้ากันมาก
อืม ให้ถึงด้วยเหรอ
<laughs> ไหนเอาปูมากินนี่แบบกัดแบบแซ่บๆอ่ะ
มันมี มันมีอยู่นี่ไง
มีนี่ไง ของชอบ
ให้กินน้ำยำเนี่ย
อีน้ำออกเลยอ่ะ อร่อยไหม ไหน อืมเดี๋ยวหาให้
แทนที่จะหาให้ตัวเองกินเด้อ
หาให้กินเหรอเนาะ นี่เจอแล้วปูปู นุ่นชอบกินปูแบบนี้ อืม
ตรงเหงื่อแตก
ยังไม่ได้คลุกอ่ะเอาเอาหอยไหม
ฮะ
ปลาหมึกไหม อืม
ยำรวม
ปลาหมึก
กินหอมไหม
กินเลย
ไม่กินใบไหม
กินเร็วกินปูอีกดิ อือหือ
อืม ไม่ต้องราดน้
เอาเลยครับเอ้ย สดมากสดจนแบบน้ำแตกเลยอะ
ปูอร่อยมาก เนื้อแบบอื้อหือ ใช่แบบ พรุ่งนี้ ผ่ามะนาว
จันทร์ถึงเสาร์นะครับร้าน ยำแม่ย้อยนะครับ
ปลามะนาวเขาแหลงไง ไปไหม
ต้องรอดูฝนฟ้าอากาศ <laughs> ว่าฝนมันจะตกไหม
นั่นแหละ
จะเปิดประมาณวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับก็มาได้
เราก็ ไปแต่เช้าหน่อยก็ได้
อยู่ติดกับหนองกังแอนเลยนะครับ บรรยากาศก็จะติดถนนดีๆหน่อย
ใครอยากกินยำอร่อยๆมาที่นี่ได้นะคะ ยำแม่ย้อยอยู่หนองกังแอนนะคะอำเภอปราสาทนะคะใครที่อยู่อำเภอปราสาทมาทานที่นี่ได้นะคะมีหลายอย่างหลายเมนูให้เลือกเลยนะคะมีน้ำยำ
อืม
สามอย่างนะคะ
ขนาดผมไม่กินยังแซ่บเลยอะ
คนถ่ายกินปลาร้าไม่เป็น
<laughs>
คนนี้จะกินเอง อร่อย
ชอบกินนี่บอก
ก็มันอร่อยอ่ะ เนี่ย น้ำยำนี่อร่อยมาก
โอ้ยถ้าเอาไปบ้านเจโบซัดหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> ห่อกลับบ้าน <laughs> เจโบ มันไม่หมดอ่ะจะกินไม่หมดอ่ะเอาให้เจโบ เจโบน่าจะกำลังหิวอยู่นะถ้าดูคลิปนี้ก็
ก็ตั้งแต่
อย่าลืมขอบคุณ พี่นนท์รถอัมซิ่งนะครับที่แบบห่อกลับบ้านให้เลยนะ เพราะว่าแบบกินไม่หมดจริงๆอ่ะมันเยอะ <laughs> มันเยอะมากต้องแบบเอาไปแบ่งแบ่งพี่แล้วอะ
อื ม อร่อยมาก ดูนะคะ สด
จะยกมาจานเดียวก็คิดว่าเออจะให้จานเดียว
ยังไม่นอนฝันเลยค่ะ
ยังนะครับผมไม่ซื้อหวย กล้องไม่โฟกัสเลยเอาออกแล้ว
อร่อยอะ แบบตอนเที่ยงอยากมากินทุกวันเลย อันเนี้ยอร่อยมาก ชอบมาก หนูสั่งกลับบ้านได้ไหมวันนี้
ห่อแล้วลูก เอาอันที่กินนั่นแหละห่อแล้ว
นี่ไงห่อเลย
อยากอยากเอาอันเนี้ยอร่อยมากน้ำยำเนี่ย สุดยอด
อันนี้หมดแล้วอ่ะ
อร่อยอันเนี้ย
ก็ห่อน้ำยำไปก็ไปลวกลวกเอา
<laughs>
ได้ไปเครื่องมันนอน
อื้อหือ
รสชาติโอเคไหมน้ำยำ
อร่อยมากน้ำยำแบบ
อันไหนอ่ะอันไหนอร่อยสุดเนาะ
ฮะอันนี้อร่อยสุด
อันนี้ <laughs> กินแต่เนี่ย
ใช่
หอยนางรมเนี่ย
หอยแครงล่ะ
แล้วแต่คนชอบนะครับ
หอยแครงก็อร่อยค่ะ แต่หนูชอบยำยำเนี่ยมันอร่อยมันมีถั่วแบบ กรึบๆนะ
ถ้าคุณชอบแบบถ้าคนชอบแบบเผ็ดๆก็คืออันไหน
แล้วเราจะสั่งแล้วแต่เราจะสั่งเผ็ดมากเผ็ดน้อย
อ๋อ โหถ้าคนชอบแบบหอยก็จะเป็นสองอันนี้นะครับ
ขนาดเขาไม่กินเผ็ดอ่ะ
ถ้าใครชอบรวมก็จะเป็นตัวนี้นะครับยำรวมใช่ไหม
อืม
นี่ยำกระท้อน
ขนาดคนไม่กินผักอะมาเจอเนื้อต้องกินนะ
จวดจวด จบคลิปก่อนแล้ว
<laughs>
จบคลิป
ฮัลโหล
ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้
จ้า
กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้าน
ได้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 เนี่ยตอนนี้มาเอาแล้ว
ยำแม่ย้อยนะคะทุกคนที่หนองกังแอนนะคะ
โอเคโอเค
อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ไปหามาดีก่อน
จะได้กินยำไหมเนี่ย
ใครที่สนใจนะคะ ชุดแต่งงาน มาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ Green Wedding นะคะ มีฉากด้วยนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนนะคะ บอกได้เลยนะคะ Green Wedding นะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะคะ ทุกคน
อำเภอปราสาทด้วยค่ะลูก
อยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อได้ที่เฟซบุ๊ก
นี่ค่ะ
ติดต่อได้ที่ Facebook
เดี๋ยวเราจะเปิดเฟซให้ดูนะคะทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวนี้อันนี้มัดเลยใช่ไหม
ใช้เวลาหน่อย นี
นี่นะคะ
่
ใครที่สนใจชุดแต่งงานนะคะ
เดี๋ยวมองไม่เห็น
แล้วก็มี ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวสถานที่รับแต่งหน้าด้วยนะคะ นี่นะคะ ติดต่อได้นะคะ
นี่ไง
ติดต่อได้ค่ะราคาไม่แพงอย่างที่คิด
ตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มีเบอร์โทรแล้วก็นี่นะคะ เป็นชื่อเฟซนะคะ ราคากันเองนะคะทุกคน
เดี๋ยวให้ดูชื่อเฟซนะครับ โซนปราสาทสุรินทร์
โซนปราสาทสุรินทร์ติดต่อได้นะคะ ทุกคน
ใครอีก
ดูแลเหมือนญาติมิตรคิดเงินเหมือนศัตรูค่ะลูก
ดูแลดีมากเลยนะคะ ทุกคนแบบจัดฉากแบบเร็วมากอยาก
ดูแลเหมือนญาติมีกินเงินเหมือนศัตรู
<laughs>
ดูแลเหมือนญาติมิตรคิดเงินเหมือนศัตรูค่ะ
อยากได้แบบไหน อยากได้สไตล์แบบไหนแบบ
เรื่องแค่นี้
เลือกได้เลยนะคะ บอกได้เลยนะคะ ทุกคน
ชุดไหนชุดนี้เหรอ
ไป
ก็
เดี๋ยวขอตัวไปแซบก่อนนะครับนี
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
่ แซบ